สวัสดีจ้าหมู่เจ้า มื้อนี้ข้อยจะมาขายขวดเด้อ ขายขวดค่ะ อันนี้ขายขวดค่ะ จ้าเจ้า เครื่องบ่รับ ไหลออกมาแล้ว ขายขวด เดี๋ยวให้มันหลายๆ ก่อน ขายขวดคอยอ้าย เจ้า ผู้ใดเคยมาขายขวด มาได้จักบาทแล้ว 43 เนี่ย ตัดเด้อ แป๊บนึง เดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอกลับกล้องแป๊บหนึ่ง โอ้ย กลับกล้อง กลับมา ค่ะ ได้หลายแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ ตัวเลขขึ้นแวบๆ เลย ได้หลายเติบอยู่ <laughs> กินหลาย อันนี้คือเครื่องใหญ่มันบ่รับ ข้อยจะมาใส่เครื่องน้อยนะพี่น้อง หยอด อันนี้มาซ่า ใส่ทีละอัน หยอดใส่
Så vis lige, hvad det er for noget, du har gjort.
เออ พาดมัน เครื่องนี้มันเป็นหยังมันบ่รับ
Ja.
อ้าว อ้าว จบแล้วพี่น้อง เอาคูปองไปรับเงิน เออ เปิด เครื่องน้อยนี่กะ เอาเงินคือกันพี่น้องเอ้ย แค่นี้เด้อจ้าหมู่เจ้า เจอกันคลิปต่อไป สิละ คนนะ ไฮไฮ หวัดดีค่ะ ไฮไฮ